เผยผลทดสอบ XIAOMI MI 11 เวอร์ชัน GLOBAL บน GEEKBENCH เผยผลทดสอบ XIAOMI MI 11 เวอร์ชัน GLOBAL บน GEEKBENCH ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทาง Xiaomi ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น XIAOMI MI 11 ที่ประเทศจีน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลทดสอบสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ที่เป็นเวอร์ชัน GLOBAL บนฐานข้อมูล GEEKBENCH เผยออกมาแล้วครับ ถ้าดูจากข้อมูลบน GEEKBENCH ที่เผยมา จะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น XIAOMI MI 11 เวอร์ชัน GLOBAL มีหมายเลขโมเดลว่า M2001K2G จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 888 ให้แรมที่8 GB รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 11 ครับ ส่วนผลการทดสอบระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ทำคะแนนแบบ Single Core ได้ 1,124 คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ 3,739 คะแนนครับ